ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็นช่วงบ่ายแก่ๆของวันพฤหัสที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม หลังจากที่เราไปทำบุญส่งศพเคสชาวกัมพูชานะครับที่วัดชากบางเทศ ก็กลับมาที่บ้านครับพอดีน้องเข้าไป อะไรนะลงอะไรนะลงอวนนะลงคาย
ลงข่ายครับ
ที่อ่างดอกกลายนะครับได้ปลากรายมานะครับไซส์นี้ประมาณ4 โลครับ ก็ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ชำแหละทำกับข้าวเย็นนี้ครับ ที่บ้าน เสี่ยป๊อกครับเสี่ยป๊อกอุตรดิตถ์ตอนนี้หุงข้าวแล้วครับ อันนี้ก็ คนทำชื่ออะไรอะเนี่ย
ชื่อ พรชัยครับ
พรชัยครับมีช่องด้วยนะครับชื่อช่องอะไรครับ ช่อง
ลุยไปกับพรชัยครับผม
ลุยไปกับพรชัยนะครับฝากช่องด้วยนะครับช่องน้องใหม่ครับผมผู้ติดตามประมาณ200แล้วครับเขาบอกเพิ่งทำครับ ก็ลุยไปกับพรชัยทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับหาปลาครับเป็นหาปลาทั่วไปเลยครับหาปลาไหลลงข่ายดักหนูครับผม
เกี่ยว อ๋อ นี่ครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามด้วยครับลุยไปกับพรชัยครับแล้วป๊อกกับป๊อกมีช่องไหม
ไม่มีครับพี่
ไม่มีช่องอ๋อป๊อกดูช่องคนอื่นอย่างเดียวนะครับ
<laughs> ครับผมถ้ามีก็น่าจะซอยจุ๊แหละอนาคต
ครับ นี่น้องก็ทำ เนื้อเน้นๆเลยครับ ยังไงก็ฝากช่องน้องเขาด้วยครับลุยไปกับพรชัยนะครับ
ใส่นี่ก่อน
อันนี้ที่เรามาทำนี่คือปลาตัวนี้มันตายแล้วนะครับ เพราะว่ามาเดินทางมาไกลนะครับจาก อ่างดอกกลายกว่ามาถึงที่นี่ก็40 โลได้ครับ
ประมาณนั้นครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งผ่านอ่างดอกกลายมานะครับเพราะเราไปส่งศพที่วัดชากมันเทศแล้วกลับมาครับแต่ไม่เจอนะครับ ไม่งั้นถ้าเจอกันก็จะรับมาด้วยครับ <coughs> นี่ครับ
เดี๋ยวจะ
อันนี้เมนูทำอะไรอะป๊อง
ขูดเลยปะหรือล้างก่อน
ทำอะไรดีเมนูอะ
เดี๋ยวขูดตรงนั้นกัน
น่าจะแกงหรือเปล่าครับ เย็นนี้น่าจะแกงครับ
เย็นนี้อาจจะแกงครับเดี๋ยวเราฝากท้องไว้กับป๊อกเนี่ยครับ
ได้ครับได้
ครับ ฝากท้องไว้กับน้องป๊อก กับ ลุยไปกับพรชัยครับยังไงอย่าลืมช่องฝากช่องไว้ด้วยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วกับช่อง
ลงเลยนะ ไปลงเลยนะ
ลุยไปกับพรชัยครับ
เลยอย่าเล่นน้ำนะ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ
ไปปิดน้ำก่อน
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ